จักสิได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยากลองซะก่อน จั่งสิขึ้นต่อนำสมิงไพร จั่งสิอัน โอ้ย จักมันหยังแน่ละ มีแต่หลายแนวเลย <laughs> สิเอาออก
ไฟหน้าจอหรี่ลง
สิเอาออกซะบ่บุ สิขึ้นต่อสมิงไพรก็สิแล้วเท่านั้น ปล่อยไปซะก่อน สิเฮ็ดจั่งใดบุนะ ก็เอางูขออีเมียครับ ที่ขึ้นต้นของเฮามื้อนี้นะครับ
ไฟหน้าจอหรี่ลง
อะไรวะ เฮ้เฮ้
ค้นหา บันทึก แตะปุ่มบันทึกเสียงเพื่อเริ่มบันทึกเสียง บันทึกเสียง
เช็ค one เช็ค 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 เช็ค
แตะปุ่ม แตะปุ่มบันทึกเสียง เราไปนะ แสดงแบบนั้น คุณมา ศูนย์
ปีพุทธศักราช 2525 วงการเพลงลูกทุ่งสั่นสะเทือนกับศิลปินนักร้องคู่ขวัญจากดินแดนภาคอีสานครับ ขายเทปได้บ่ต่ำ 2 ล้านตลับนะครับ เทปคาสเซ็ตยุคนั้นครับ จากการสร้างสรรค์ของ สรเพชร ภิญโญ นักแต่งและนักร้องมือทอง
Gmail ตอนนี้ ราเชนทร์ คนเพลง 160 เพลง เครื่องหมาย
และศิลปินคู่ขวัญน้องนุช ดวงชีวัน เป็นยุคแรกๆ พี่น้องที่เป็นเพลงคู่และก็ลงโตนะครับ ในยุคนั้นโดยสร้างสรรค์ดนตรีโดยอาจารย์หนุ่มภูไทพี่น้อง เพลงนั้น อัลบั้มชุดนั้นก็คือหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ผัวเมียพอๆ กัน แบ่งลูกคนละครึ่ง ทุยอดยากข้าอดข้าว ศันสนีย์หนีช้ำ ตามหาศันสนีย์สงสารพี่ทุย กางมุ้งคอยเมีย และอีกหลายผลงานเพลง สุขสำบายดี สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ฟังที่เคารพฮักแพงทุกๆ ท่านครับ ขอสวัสดี และต้อนรับพี่น้องทุกๆ ท่านครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพลงรักจากราเชนทร์ คนอ้อมแก้วครับ อยู่นำกันมื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารครับที่ 26
ขึ้นหรือลงเพื่อปรับ 2 นาที 20 ทำไม ปุ่ม ไม่มีป้ายกำกับ และ
กันยายน
เมล ตอนนี้
พุทธศักราช
167 เครื่องหมายทับ 18 ถนนนเรศวร ราเชนทร์ คนเจน 167 ถนนนเรศวร
2566 ครับ
และ 7550 ย่อเล็กสุด ปุ่ม ไม่อยู่ในรายการ
อยู่นำกัน
ชั่วคราว ปุ่ม ปิดวิดีโอ
มื้อนี้นะครับ ตาม
ไปที่ช่อง ทำไมต้องกางมุ้งคอยเมีย
สัญญานะครับ ที่ได้กลับมาพบมาพ้อมาเว้ามาจานำกันในมื้อนี้ครับ เปิดเพลงแรกแหกหมานมื้อนี้กับผลงานเพลงกางมุ้งคอยเมียจากอาจารย์สรเพชร พิญโญครับ ศิลปินคู่ขวัญคู่ฮิต คู่กันกับน้องนุช ดวงชีวันครับ ศิลปินนักแต่งและนักร้อง อาจารย์สรเพชรครับเคยให้สัมภาษณ์กับศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นเรื่องนี้แหละ บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่อยากเป็นนักร้อง ผมอยากเป็นนักแต่งเพลง แต่สิ่งสำคัญก็คือ พอผมแต่งเพลงไปแล้ว ผมมาร้องไกด์ไป แต่ว่ามันบ่มีคนร้องให้ผม เขาก็เลยเอาไกด์อันนั้นน่ะไปเฮ็ดแล้วก็ขายเลย แต่มันก็ดังนะเนี่ย คล้ายๆ กับอาจารย์หนุ่ยวิกเตอร์ หนุ่ยวิกเตอร์ก็บอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจดัง ผมแค่ร้องไกด์ให้เขา คือกันกับอาจารย์สุโธ เจรนัย เพลงหมีแพนด้านะครับ ไผร้อง
ตอนนี้
เขาก็บ่ถืกใจ
161 เครื่องหมายทำ 18 1
เขาเลยว่าอาจารย์มาร้องให้แหน่ ไกด์ให้ก็ได้ดอกว่า ไกด์จักไกด์ลายไหน ไกด์ไปไกด์มา เขามิกเอามาขายซ้ำ อันนี้คือกันนะครับ ไปอีดอกเดียวหั่นแหละพี่น้อง ที่มาว่ากันนะครับ กับเพลงนี้กับกลางมุ้งคอยเมียในช่วงนี้นะครับ ยามมื้อแลงนะครับ 16 นาฬิกากว่าๆ มาพบมาพ้อมาเว้ามาจากันคือเก่าครับ วันอังคารสุดท้ายปลายเดือนพี่น้อง
Gmail
สุดท้ายปลายเดือนนะครับ มาพบมาพ้อมาอยู่นำกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ เอาละครับ เดี๋ยวส่งต่อผลงานเพลงอีกก็แล้วกัน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเว้ามาจากันครับ
เลื่อนถอยกลับ ข้ามไปที่ Setting 1
เพลงอะไรวะ ต่อไปลืมแล้ว
วิดีโอถัดไป 2 วิดีโอถัดไป ย่อเล็กสุด ปุ่ม ย่อเล็กสุด ปุ่ม แสดงรายการที่ 1 ฟังเพลงด้วย หยุด ย่อเล็กสุด ภาพเรื่องแลหนาว คนด่านอื่น หยุดวิดีโอชั่วคราว ปุ่ม ปิดมินิเพลเยอร์ ปุ่ม แอปโฮมสโตร์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด กำลังปิดโฟล โฟลโฟล แปลภาษา วัด โครม เฟซบุ๊ก จีเมล ราย ไลน์ ราย รีดเอราย ยูทูบมิวสิก ตัวแปลงวิดีโอ เมล ไม่ได้อัด ธันวาเลข ไอมูฟวี่ นำเข้าโปรเจกต์ ภาพยนตร์ หงส์อีก ศันสนีย์หนีช้ำ น้องนุช กลางมุ้งคอยเมีย ศรเพชร พิน ศันสนีย์หนีช้ำ น้องนุช ดวงชีวัน ต้นฉบับ สร้าง ปุ่ม
โอเค รู้ละ
ไปที่ช่อง ทำไมต้องกะ ลานเทสะเทือนสายัณห์ สัญญา เพิ่มเติม ออฟฟิเชียล ไม่อยู่ในรายการ iMovie การแอด เลิกเชื่อมต่อ แตะสองครั้งหาด้วยเสียง ปุ่ม บริการเสียง
ศันสนีย์หนีช้ำ
ธันวาเลข ยูทูบ ค้นหาด้วยราย ไลน์ รายการใหม่ 118 ที่ช่อง จีเมล การทำงาน รายการใหม่ 10 รายการ ศันสนีย์หนีช้ำ น้อง แตะสองครั้งเพื่อเปิด เฟซบุ๊ก โครม โปรแกรมเล่นวิดีโอ แตะสองครั้งเพื่อควบคุมไม่อยู่ในรายการ ย่อเล็กสุด แตะสองครั้งเพื่อเปิด ฟังเพลงด้วย ยูทูบ ย่อเล็กสุด ปุ่ม ฟัง เปิด เล่นอัตโนมัติ เปิด หยุด เล่นอัตโนมัติ หยุด เล่นไปแล้ว 2 นาที ไว้ 12 วินาที 23 นาที 29 วินาที แสดงแบบเต็มหน้าจอ แตะสองครั้งเพื่อเปิด 16 วินาที 0 นาที 0 แปลภาษา โฟลโฟล เจ็ด แอป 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 ไอทูนส์ 4 บันทึก สองเสียงบันทึก แก้ แสดง แก้ไข เสียงบันทึก ค้นหา เลือกอยู่ อำเภอพล ระยะเวลา บันทึก แถบเครื่องมือ บันทึกเสียง 0 นาที 5 วินาที
ศิลปินคู่ขวัญคู่ฮิตกับ ศันสนีย์ หนีช้ำ จากน้องนุช ดวงชีวันครับ ศิลปินสาวจาก
อีเมล ตอนนี้ ราเชน
บ้าน จากสามเหลี่ยมขอนแก่น
นเรศวร 10 ราเชน คนเชน 167 เครื่องหมายทับ 18 ถนน
อดีตสมาชิกวงดนตรีลูกทุ่งเว้าอีสานเพชรพิณทอง นะครับ กับศิลปิน ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ขอนแก่นคือเก่าหั่นละนะครับ เพลงนี้จากปลายปากกาของอาจารย์สรเพชร ภิญโญ คือกันพี่น้อง หยิบมาฝากมาต้อนเป็นความสุขให้กับพี่น้องได้รับฟังกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นวันใกล้สิเบิกเดือน 10 นะครับ ปีนี้สายหน่อย มื้ออื่นนะครับ เริ่มมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ที่อำเภออากาศอำนวยครับ น้ำยามครับ ใต้สะพานน้ำยามเด้อ มื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับ จนฮอดวันที่ 29 ครับ 3 มื้อ ไปเบิ่งการแข่งขันเรือยาวพายเฮือเข้าโค้งครับ ไปแข่งเฮือบ้านอากาศนี่ยากจักหน่อยเด้อพี่น้อง คันพายบ่คือถืกจังหวะนี้ ฟาดเข้าตอม่อสะพานเขาปิ้นเข้าอะไร
ยูทูบ ตอนนี้ เสียงบน เสียงบอสโจ ลำเพลิน ขายปลา สามจุด
ยากอยู่ได๋ คันเฮ็ดบ่ถืกสูตรเขาฮะ เพราะฉะนั้นไปเบิ่งกันนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ทางบ้านเฮานะครับ พอมีเวลาก็ไปนะครับ รายการเพลงรักจากราเชน คนอ้อมแก้วครับ ออกอากาศจากบ้านเลขที่ 360 หมู่ 7 ตำบลบ้านโพน อำเภอโพนแก้ว จังหวัดสกลนครครับ ไก่ตีเรดิโอ ส่งมอบเสียงผ่านออนไลน์ทางยูทูบช่องคนบ้านอ้อมแก้วครับ และกับเพจเฟซบุ๊กราเชน คนอ้อมแก้วครับพี่น้องครับ ส่งมอบเป็นความสุข ส่งมอบมาเว้ามาจามาสน ยามมื้อแลงสนพี่น้องไล่งัวไล่ควายเข้าคอกกันครับ มาเว้ามาจามาพูดมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านเราก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วครับนะครับ ข้าวเจ้าดอเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เริ่มไปขาย คนละคนก็ได้เงินละนะครับ ได้เงินขายข้าวเจ้าดอนะครับ ก็ได้ไปขายกันแหละ คนละคนก็บ่ทันได้ข้อเกี่ยวก็เอาสู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวช่วงนี้ส่งต่อกับงานเพลงจากศิลปินจักรพัฒน์ เพลงลูกทุ่ง ลานเทสะเทือนครับ จากสายัณห์ สัญญาครับ
เลื่อนถอยกลับ เสร็จสิ้น ปุ่ม
เอาละ เข้าท่าละมัน
สัสนีมีช้ำ น้องนุช ดวงทิว แสดงแบบเต็ม เล่น วิ เราไปข้างหน้า 10 เล่น วิ ซ่อนปุ่มควบคุม ปุ่ม วิดีโอก่อนหน้าปุ่ม ซ่อนตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่ม ปิด เล่นอัตโนมัติ 3 นาที กลับ สัสนีมีช้ำ แสดงรายการที่ 2 ถึง 4 จาก กลับ ปุ่ม ไม่อยู่ในราย แสดงรายการที่ 2 ถึง 3 หน้าแรก
เตือน
กลับ
การตรวจสอบยืนยัน Apple ID
การติดตาม รูปภาพ ไลฟ์ รายการ มีเรื่องมาเคลียร์ บาย ซิโรจน์ ไอ 25 นิ้วเพชร กลังวิดีโอ ปุ่ม ใกล้ อะไรชายแดนน้อง หยุดวิดีโอ อะไรชายแดนน้องนุช ดวงชีวันทัศน์ หยุดวิดีโอชั่วคราว ปุ่ม ปิด ยูทูบพรีเมียม สร้าง ปุ่ม สร้าง ปิด ปุ่ม
ไฟล์หน้าจอหรี่ลง
หน้าแรก ตัวเปิดใช้ระบบ ภาพรวม ปุ่ม ยูทูบ อยู่ในราย ไม่มีป้ายกำกับ ปุ่ม ปิดล็อก
เตือน
ไม่มีป้ายกำกับ
การตรวจสอบยืนยัน Apple ID
ปิดล็อก หน้าจอแยก ข้อมูลแอป ปิดล็อก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน Messenger Line การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้เบราว์เซอร์ แสดงรายการ อีเมล กล้องถ่ายรูป ไม่มีป้ายกำกับ Messenger หนึ่งการแจ้งเตือน ไม่ โทรศัพท์ ศูนย์ กล้องถ่ายรูป ภาพรวม ปุ่ม
ไฟล์หน้าจอหรี่ลง
กลับ ปุ่ม การแตะหน้าจอหลักสอง กล้องถ่ายรูป โทรศัพท์ ไม่มีป้ายกำกับ การแตะหน้าจอหลักสอง กล้องถ่าย โทร Messenger
เตือน การตรวจสอบยืนยัน Apple ID
ภาพรวม ยูทูบ ไม่มีป้ายกำกับ ปุ่ม ไม่มี ไม่มี ปิดล็อก หน้าจอแยก ข้อมูลแอปพลิเคชัน ไฟหน้าจอหรี่ลง ข้อมูล ตรวจพบ
ไฟหน้าจอหรี่ลง
อีเมล 30 กล้อง โทรศัพท์ ภาพรวม ปุ่ม วิดีโออยู่ในรายการสอง โทรศัพท์ ล็อก โทรศัพท์ Messenger Line 38 Facebook โทรศัพท์ ศูนย์
เตือน การตรวจสอบยืนยัน Apple ID
กล้องถ่ายรูป ศูนย์การแจ้งเตือน โทรศัพท์ ศูนย์การแจ้งเตือน แรก ปุ่ม ภาพรวม หน้าจอหลักสอง หน้าต่าง กล้องถ่ายรูป โทรศัพท์ Messenger Line 30 Facebook สี่การแจ้งเตือน 17 วันเสาร์ วันเสาร์ 17 นาฬิกา 59 นาที แสดงการแจ้งเตือน
ไฟล์หน้าจอหรี่ลง
กล้อง ถ่ายภาพ ปุ่ม 06 หน้าต่าง 17 แสดงการ กดปุ่มโฮมเพื่อปลดล็อก ปุ่ม ลองอีกครั้ง
ได้
หน้าที่ 1 จาก 2 ลองอีกครั้ง ปุ่ม แสดงการแจ้ง
เตือน การตรวจสอบยืนยัน Apple ID
แสดงการแจ้งเตือนศูนย์การแจ้งเตือน หัวข้อ ช่องป้อนรหัส ช่องป้อนข้อความแบบปลอดภัย กำลังแก้ไข 1 2 3 15 JKL เสียงแก้ไข แสดงแถบด้านข้าง ปุ่ม อุปกรณ์ปลดล็อกเครื่องมือ เคล็ดลับ ออกแว่น
ไฟล์หน้าจอหรี่ลง
กำลัง หัวข้อ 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 แตะสองครั้งเพื่อ iMovie ธันวาเลข ตัวแปร รีด จิ Google ไว้ ยูโฟโดโฟ YouTube รายการใหม่หนึ่งรายการ
เตือน
คลังแอป
การตรวจสอบยืนยัน Apple ID
เอาละ พอ
ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่ตอนนี้ การตั้งค่า ปุ่ม ป้อนรหัส การตรวจสอบยืนยัน การตรวจสอบ การ ไม่ใช่ตอนนี้
จำไม่ได้ ปุ่ม ไอ้สัตว์
แผ่นซอ 106 หยุด ปุ่ม